เราต้องตัวต้นนี่จะอุ่น
อ๋ออ๋อ
ได้ป่ะ
มีกาเก่งเลยคำมือ
ถือ
แพ้ไอ้มามือนี้ว่าพ่อมองเจ้าไข่พอใจเว้ยเจ้าว่าได้
ถือไปก่อน
พอใจเจ้าว่าแล้วได้บอกลูกบอกหลานเราต้องช่วยกันหมดเลยเฮ็ดตามบ้าน
เพ่งเอ้ย แพ้ไอ้มาเลี้ยง
สร้างต้นอื่นมีบ่ได้ป่าแท้ๆ
ขันวลิกากากระถาเอ้ยแม่กาเก่ง
ปลาสร้อยห้อยปลาซิว้
โอ ยยาสุตกเด้อตำต่อยเป็นน้อยอย่าผู้ใดได้เพ่งเอ้ย ข้าวไอ้มามือนี้
กินตัวกินข้าวนอนเฮือนกินแห้งได้
มีว่าขันบริเจ้ากาทองผลลองเจ้ากาไง
กินลองบอกลูกบอกหลานแหน่อย่าปิดอย่าบังเขาแหละ
อ๋อ ลา
สามมื้อนี้สี่มื้อเจ็ดแท้มีหยังบอกไอ้ใครแหละ
แพ้ไอ้ยืนมันมันสันขี้ไงมันเฮียง
เฮ็ดตามไม้ไม้ตามเฮือนแหละ
ลมสิห้อยนอหาหอยมาตองยาสู้ติง
เสียบแล้วมันคนเดียว
แพ้ไอ้อยู่ในใจเดมามือนี้มาตะกุนาบอกอสารามาลกหา
ทำเจ้ามาผีเจ้า
อ้าวยืนมันมันสันขี้ไงมันเทียง
เอาสิย้ายไปเลย น่าจะคนเราสิ
แพ้ไอ้ลมสิห้อยห้อยมาตองยาสู้ติงนี่ล่ะ
ยังมาผีเจ้า
แพ้ไอ้มีว่านอลาไว้ว่าบอกค่อยนี
วันนี้เราขึ้นไปทางคุณนะเฮ้ย
แพ้ไอ้มีว่าเงือปากแหล่คันว่าแค่ปากกว้างยังทุกข์กระแสวัง
ปากแหล่แค่ปากกว้างเด้บ่ได้เฮ็ดให้ลูกให้หลานบ
อีแม่เอ้ย
่
หรือพินนี่หอห้องกวางเฮือนตันเขาอยู
หอในห้องเฮือนซานมาเขาอยู่นี่เด้มันลูกมันหลานอยู่นี่เด้บ่ได้ผิดได้แม่นบ่ไปบ่สร้างย่างบ่งามบ่
่ แพ้ไอ้มาหอดเลียง แล้วว่ามีเจ้ายาหาได้ละ แล้วว่ามังอาจจะซื้อเรื่องมาโห
หาเกาะหาไร่เฮ็ดให้ลูกให้หลานบ่แม่นแนวสามมื้อนี้สี่มื้อเจ็ดแล้วมาฮับเจ้าแล้ว
โอ้ ยอาใจ ยาสุดตัวเด้อตกกาเดินหาแต่พรพ้นเด้อพอเด้อ อีพ่อเอ้ยมามือนี้ขันใจดีแม่น้ำสร้างใจกวางคือแม่ทะเล พ่อเอ้ยเจ้าอย่าเว้าคอแก่งอเงเจ้าหาเงิน
เจ้าของนั่ง
แม่เอ้ยไม่ไม่แพ่น้ำสมาแผ่นดินเวลา มีว่าขันบลกเจ้ากาทางบนบางเอ้ยเจ้ากาสาว โอ้
หลานสิไผเขาเถอะบ่ลูกหลานเขาบ่จักหยังเด้ปลาสร้อยห้อยปลาซิว
พ่อเอ้ยแม่จริงแพ้บางไอ้นอนกันนอนเวลา อ้าวขั้นสามที่จังสีเสือขั้นสามเทือจัง สิเอาได้คำเอ้ย
ฮะ
อยู่ในสายจะให้กระแทนาใหญ่นะอีเบ๊
เนาะ
ได้
อาแม่นให้บักขะโลงเฮ็ดเนาะ
เออ
ขะโลงเฮ็ดไหม
เออ
อยู่นาเนี่ยบอกนาปีนี้
อืม
ปีนี้บ่ คันแรก
คันแดนคันแดน
แต่ผู้ทางเขาเขาก็เฮ็ดได้ผู้ทางอื่นผู้อื่นกับกระจกคือกัน
เออจก
นี่นะ
สุดยอด
เออ
เก่งมากไม่ธรรมดานะ เออมึงถ้ามึงเอารถมันอยู่แข่งเสียบขากูเนาะกูเหยียบมึงคืนเลยว่ะ เออเก่งแท้ผู้มาแต่ปุ๊บมาแต่คนหอยแดงโค้งมาผีสายเขา สุดยอดไทวิกูสั่งคือเป็นแบบนี้ โอ้ย อืมเอาเสื้อสายเลยลงมานำ กินดิบกินเด่ง
อืม
เคยได้ยินอยู่บ่เจ้าก็ได้ กินดิบนะ
อืม
ไม่หรอวะ เจ๋วไปเลยเจ้าไม่ต้องห่วง สุดยอดเก่งแท้ อืมเขาจะให้ติดหมอนนอนเสื้อเหยียบมันเลยเฮ้ยอีมันอยู่ผู้เดียวมันไม่มีพายุน้ำมัน
เอา
เอาเขาว่าแบบนี้จะเป็นโมเมนต์จะอยู่กับผู้ใดสา
อยู่กับลูกชาย
เออ
ลูกมันนะ
อยู่กับลูกชาย
มันบ่มีผู้ใดอยู่กับลูกชายก็ตามมันบ่มีพายุ
ลูกชายกับปะตะเมียน
เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ มันจิตอ่อนว่ะเจ็บมันเจ็บคือเอาไม้ขัดนี่เจ็บคือไม้เสียบใบนี่
ยำลงข้างใต้
ย่างกับบ่ได้สิลุกกับบ่ได้คือเอ็นขาดเอ็นขาด
อืมแม่นนะ
ของแท้
ของแท้ละอันนี้ฮะโอ๊ยคือสั่งคือเป็นแบบนี้นี่ โอ๊ยมาหนึ่งเป็นแบบหนึ่ง
แม่ก็เห็นปลานินปลานินมันเว้าซ้ำได้แค่แป้ง
แม่ มามือนี้
ยาบ่บ่เห็นดี
ลามีเจ้ายาหาลา ลามาเจอเจอเรื่องมือ โอ้ยอาใจเลยกำมือ ออกจังหละเออออกจังหละ อันกล้องเขา เฮ้ยมามือนี้มาปวดเจ็บเพิ่นข้าได้มาปวดใจเพิ่นก็ดีเนาะคำเนาะ
น้อยไปซิว
แพ้เอ้ยไปแล้วขันจะดีแม่น้ำชาแต่
เพื่อเพื่อ
ทะเล
หลานเลย
อีพ่อเอ้ยขันมาเข้าลูกสิง่ายพาง่ายเอ้ยลูกสิแต่
เสียตามไล่ไล่ตามเมื่อ ยอมเลยนะเจ้านายเอ้ย
พ่อเอ้ย เฮ็ดจังไดเด้มามือนี้โอ้ย เจ้าอย่าเว้าเราเลี้ยวเป็นเกี้ยวลายคมให้อย่าเป็นคนเดียวรอกันตา
ได้
อีพ่อเอ้ยแม่เอ้ยมาแล้วขันลูกเอิ้นเจ้ากาขานลูกหวานเอ้ยเจ้ากาเสย
สั้นแม่น ได้ขอลูกขอเต้าเลยให้จะได้เล็กก็ซ้อยน้อยก็
แพ้ ไอ้เฮ็ดจังได๋เด้เฮ็ดพึ่งมึงคือมึงอย่าตื่นเสียมเด้อเด้อ
น้อยท่อนไปแล้วบ่ได้จักความมาสั่ง
อีแม่เอ้ยมาอ่อนแล้วโอ้ยอันใจดีแม่น้ำสางใจกว้างคือเมทะเล เจ้าอย่าเว่าคอแข็งงงี้เจ้าหาเงินได้คำมือ พ่อเอ้ยกินอย่างเด้กินอยู่ว่าไก่ผู้ดองน้องหางหมู
อืมลูกจะกินยังก็บอกแล้วลูกหลานสิยอมให้หมดมื้อนี้
พ่อ เอ้ยกันหน้าลูกสีต่อขนกเอ้ยลูกสีแตง
แจ้งให้หมดเขาเสร็จตามไม้ไม้ตามเงื่อนแหละ ซาลูกเต้ายอมแล้วล่ะยอมผิดยอมแม่นแหละ
อีพ่อเอ้ยเป็นอย่างเด้มาเมื่อนี้เจ้าผู้เขียวใบคอขอน้ำมือในง่ายง่ายนอพาโน อีพ่อเอ้ยจบตั้งเจ้างามตั้งเจ้าคือสิปล่อยดาบ่เป็น
ลูกหลานขอนำบ่ได้บ่
พันว่าขอ ขอทอนขอน้ำมือไม่สาก่อนไม่สาก่อน
พอแล้วเนาะเรื่องลูกเรื่องเต้าพ่อจำทีมีน้ำเพิ่นแหละ
อย่าไปเล่นมักหลอนอย่าไปนอนโลกเวียอีเมียปามเยา อีพ่อเอ้ยมีตั้งขันห้าขันสมมาเจ้าเอาบ่
ยืนดีๆแหละลูกหลานสิแต่งให้ในนี่แหละ
โอ้ย
ให้เพิ่นยอมในนี่แหละเอ้า
ห้อย อู้หมูเจ้านี่เนาะ แพ้ ไปแล้วขันใจดีแม่น้ำสร้างใจกว้างคือเมทะเล อีพ่อเฮ็ดไปแล้ว ขันว่าคนคนนี้ บ่อยไปน้ำเมีย บ่อยนี่น้ำเพิ่นขมาเวียนลูกน้อยลูกใหญ่ทั้งกันเด้อแม่เด้อ
อืม
แพ้ไว้งั้นมันตกเจ้าอย่านุ่งไปหน้าโอ้ยขันพ่อเจ้าอย่านุ่งไปไกลได้คำเอ้ย
ไปหน้าข้าห้องไม่มีไปไกลได้ นุ่งขึ้นมาเอาเฮือนเอาซานน้ำลูกน้ำเต้าเลย
แพ้ไว้เฮ็ดไปแล้วมารักษาลูกให้เขารักษาเจ้าก็จะให้ยืน
ไปน้ำพีไม่ให้มีน้ำเพิ่นน่ะจะได้ลูก
แม่เอ้ยเฮ็ดไปแล้ว
ความอยู่บ่เต็มปากความมักบ่เต็มใจ
เจ้าอย่าไปนำพี่เจ้าอย่าหนีน้ำเพิ่นโอ้ยมาอยู่เอาห้องกวางเพื่อนสันมุงเพิ่นอยู่ได้เด้อ
ใจดีใจกว้างเลย
โอ้ ขอบคุณหลายๆเลย ไม่เป็นไร
ท่านเคยกินอย่างอีเวตะเกาเจ้าเลี้ยงอย่าง
แต่ก่อนบ่
อืม
ก็บ่ฮู้แล้วเพราะพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นเป็นเขาบ่ได้ฮู้
เดี๋ยวนี้ดิ
ทีนี้เฮาแบ่งข้าวแบ่งน้ำก็เฮานี่น่ะแบ่ง
แล้วเฮ็ดบ่ได้เลี้ยงหยัง
เจ้าเฮ็ด อะไรเลี้ยงหยังไก่บ่เราให้ไก่โตบ่หรือในไรปั่นเขา
แบ่งข้าวซื่อๆกับไข่แม่นึ่ง
โอ้ไก่ผู้รอนอนไข่ผู้รอนอนหั่ง
ข้าวหวานหั่นน่ะ
อันนี้กินแล้วให้ไก่โตผวานสีพามกีบกอกยาขันห้าขันแปดปล่อย
เราเฮ็ดบ่ถือย
อมเขาเขายังสิปล่อยเจ้าเอาลูกไปแทนเขา เจ้าก็บ่ได้ยิงละแขวอีเวะบ่ได้ยิงแน่นอน
หันมาหาผู้สิเจือเจ้าก็ดี
เราเจ็บ
บ่เจ็บบ่
เจ็บแล้วเนาะบางในเราเหยียบขา
เจ็บแล้วหั่น
คำลูกหลานกับบ่มีตาที
ลูกเต้ากะ
ง่ายเนาะ
มันบ่ยากแล้วลูกเต้าหา
ขอเลย
ก็ให้ลูกเต้าให้เจ้าหาลูกเจ้าไปการกับกับเกี้ยกับปอมนะเอาไปเลี้ยงมึงเจ้าเคยเลี้ยงหันขันหาขันเป้มันบ่ได้เฮ็ดแต่มันพูดทั้งติดติดติดกันเขาก็เฮ็ดทำเราแบบนี้ มันเป็นพูดของเขาว่ามันพูดเจ้า พูดเขาสู่เจ้าในก็เฮ็ดเจ้าเฮ็ดกับเทนาใหญ่บ่อีก
จ้ะมันปีนี้แหละ
อืม
เฮ็ดปีนี้
เฮ็ดปีนี้กับเทนาใหญ่
ปรับคณะ
เออ
ปั๊บ
เขากระเทนามันเหยียบแค่เหยียบขาเขาเขาเล่นบ่ทันยกเขาสิเหยียบตัวเขาไปอยู่ตายสั่งอยู่นะฮะเศร้าสนาจะชีวิตให้ลูกให้หลานสนาเศร้าสนา
ลูกหลานบ่เห็น
มันซักผีเสื้อผมมา เสื้อสิเจ้าโอ้เสื้อเพิ่นกินไก่ทั้งคนคนทั้งเป็นเก้าหีบเก้าปีนผมเสื้อแต่พ่อแต่แม่เจ้าข้างัวขายควายลงไทยเป็นนายห้อยพ่อของพ่อแม่เจ้าไปปุ๊บเฮ็ดตัวนี้มันยังสิเศร้าเขาสิปล่อยเจ้าหาเศร้าแล้ววะ
สั้นสูง
เออเจ้าเจ็บมาบ่ได้มันเจ็บทีแรกฮะมึนซ่าซื่อๆบัดนี้นักไปนักไปได้อีเบะนักเข่านักเข่าเออเจ้าก็เคยเลี้ยงได้สุกดิบเจ้าก็เคยเลี้ยงมาก่อนได้หึงๆผมแม่นหรอวะ
แม่นะ
เจ้าเคยเลี้ยงมันออกมาแบบนี้เลยมันไม่ได้ตัวเอาได้ของสาวนะ
ผีเสื้อเนาะ
เอาผีเสื้อผมโอ้อยู่นี่มันก็เก่งธรรมดาเบิ่งก็คือบ่ได้มีภาษาเป็นก็ตื่น
เล่นพินอยู่ข้างนอก
เอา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 
เฮ็ดไปนี่ก็
ลา แม่ มาเมืองนี้โอ้ยเรื่องบ่มีเจ้าอยาหาลา ลามาใจอาซื้อเรื่องบ่เคย อ๋อ เจ้าขา อ๋อ ลา แม่ มาเมืองนี้มาปวดเจ็บขันตาได้มาปวดไงมันก็ดีเด้อแพงเอ้ย แม่ มาอ่อนแล้ว ขันกันนาโลกาต่อกันออกอ๋อ อ๋อ ลูกาแต่ตัง อ๋อ ลาเอ้ย แม่ มาเมืองนี้มาปวดเจ็บกันตาได้มาปวกไงมันก็ดีเด้อแม่เด้อ อีพ่อเอ้ยมาวันแล้ว แล้วว่ามีเจ้าอยาหาได้ลา แล้วว่ามาใจอาซื้อเรื่องบ่เคยอ๋อ อ๋อ น้ำผาจะอา อ๋อ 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 นอละเอ้ย แม่ มาแล้วเจ้าจะตัวเด้อตกกาเด้อลาจะก่อนพ้นไปเพชรเด้อ อีแม่เอ้ยมามือนี้ ขันพระเข้าลูกที่ง่ายพาง่ายเอ้ยลูกที่แจง อ๋อ แม่ลา แม่เอ้ยเฮ็ดไปแล้วโอ้ยมีแต่กันหากันสมาลูกอุ้มใส่นอแม่นอ อีพ่อเอ้ยขันใจดีแม่นำข้าใจด้วยอีแม่ทะเล พาเด้อยอมยอมแล้วยอมลงจะเป็นเรา อ๋อ แม่เรา อีพ่อเอ้ยเอาอยู่วะ ท่านกัดสุกเมื่อตอนหลานประสานเมื่อตอนพี่ตอนน้องนะเนาะ พ่อเอ้ยพ่อแต่บอกกันกนาลูกสิต่อกระโหงเอ้ยลูกสี่แตง พ่อเอ้ยกันกนาลูกสิต่อกระโหงเอ้ยลูกสี่แตงจึงจับแล้ว ลูกสี่เมืองเจ้าสินำเมื่อ อีพ่อเอ้ยเฮ็ดไปแล้วไอ้เพิ่นฮู้เด้อพ่อดอกจานเด้อพ่อเด้อ แม่เอ้ย ให้เจ้าบ้านคือพวงดอกไม้ใส่งามงาม เออเออเออ ลาแพงเอ้ยแพง ให้เจ้าดีเด้อแต่มือนี้ อ๋อ จะมีเมื่อ อย่ากะมอง สายเน้น ละนะ ละเน อ๋อ อ๋ออ๋อ ลา ลา